สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาโปรโมทสินค้าในร้าน SAJADA ซูไพรีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ในเมือง จังหวัดนราธิวาสนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นอันร้านนี้จะเป็นร้านของเพื่อนนะครับ ซึ่งในร้านจะมีของ พวกเก้าอี้นะครับก็หมวก สินค้าหลากหลายนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับ
นี่นะคะเก้าอี้แคมปิ้ง
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวละสามร้อยห้าสิบส่งฟรีค่ะมีสองสีตอนนี้สีดำ
สามร้อย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบพร้อมส่ง
ส่ง
อ่าพร้อมส่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเจ้าของเขาเปิดนะครับให้เรามาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้จะเป็นสีชมพูอันนี้เป็นสีดำเนาะ อ่าสวยนะครับ อันนี้ราคาเท่ากันหรือเปล่าครับ
ราคาเท่ากันค่ะ
อ๋อ แต่ว่าอันนี้ถือว่าเล็กกว่าหรือว่าเท่ากันครับ
ตัวนี้จะเล็กกว่าตัวนี้ค่ะ
เท่า อ๋อครับ
แต่ราคาเท่ากัน
อ๋อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ มาดูที่เป็นชุดตรงนี้ค่ะ
อ่าได้ครับได้ครับอันนี้เขาเรียกเก้าอี้อะไรครับ
นะ
อันนี้เขาเขาเรียกเก้าอี้อะไรนี่
เก้าอี้ปรับเอนนอนได้
อ่า นี่ครับโอ้สวยนะลายสวยครับลายดอกไม้ครับอันนี้ราคาตา
ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อให้พ่อแม่แนะนำนะคะ
ครับ อ่าครับอันนี้ราคาตามนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับเก้าอี้ปรับเอนนะผมนึกว่าปรับนอนเมื่อกี้ ในราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบนะอ่าเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ
เดี๋ยวมาดู มาดูเป็นชุดนะคะ
ครับผม อ๋ออันนี้จะเป็นชุดนะครับ
อันนี้เป็นชุด
ครับ
โต๊ะหนึ่งตัวเก้าอี้สี่ตัวหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบรวมส่งค่ะ
อ่า ครับอันนี้เป็นเก้าอี้กับโต๊ะนะครับเป็นชุดนะครับอ่า เห็นว่าข้างบนน่าจะเป็น หมวกเนาะ
ค่ะหมวกหมวก bucket สองร้อยยี่สิบส่งฟรีค่ะ
อ๋ออันนี้ส่งฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันฝั่งนี้จะเป็นส่งฟรีหมดหรือว่ายังไงครับ
ทุกอย่างจะส่งฟรีหมดเลยค่ะถ้าชำระแบบโอน
อ่า อ๋อครับอันนี้มีขายใน Shopee หรือว่าใน Lazada หรือว่าขายในเพจยังไงครับ
เพจ Facebook ก็มีค่ะมีแล้วก็อ่า
อ่า
Shopee ก็มีชื่อ
อ๋อ
SAJADA Shop จำหน่ายอุปกรณ์แคมปิ้ง
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้น ชื่อเพจไว้ในคลิปนะครับยังไงก็ฝากไปดูไปกดไลค์กดติดกดติดตามแล้วก็ซื้อด้วยนะครับอ่านี่ก็มาอุดหนุนเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างในก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของร้านนะครับอ่านี่เบบี้นะครับเท่าเท่าแก่ครับ ครับหมอนะครับ อ่าเจ้าของนี่แหละ เจ้าของ
อันนี้ขอแนะนำนะคะ แบรนด์จากอาของร้านเอง SAJADA นะคะกระเป๋า
อ๋ออันนี้ ครับ
กระเป๋าเดินทาง
โอ้สวยนะครับอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับกะ
ราคา หกร้อยเก้าสิบ ค่ะ มาดูความพิเศษกันนะคะ
ร้อย ครับผม
อ่าอันนี้เป็น ซิปกันน้ำอาจจะเคลือบน้ำไม่สามารถเข้าได้
อ๋อ อ๋อ
เวลาโดนฝนเนี่ยจะไม่ค่อยเปียก ก็ผ้าจะเป็นผ้าร่ม
อ๋อครับ อืมครับ
แล้วก็ของเราผลิตพิเศษก็คือจะมี ผ้าปู สำหรับเวลาที่เราไปไหนแล้วก็ไม่มีที่วางของหรือว่าที่นั่งเราสามารถ อ่าเอาออก อันนี้เราสั่งทำพิเศษนะคะ
อ๋ออันนี้ผ้าปูสำ
ใช่ค่ะ ผ้าปู นี่นะคะ
โอเคครับ อ๋อสวยครับโอ้มีมียี่ห้อ SAJADA ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ คุ้มนะครับมีทั้งได้ทั้งกระเป๋าได้ได้ทั้งผ้าปูนะครับนี่ครับกระเป๋า SAJADA นะครับ ราคาหกร้อย
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทนะครับ นี่ครับ สินค้าร้านนี้สามารถสั่งซื้อเป็นจ่าย ปลายทางหรือว่ายังไงครับ
คือทั้งหมด
ครับ
สินค้าในร้านถ้าสั่ง ซื้อแบบโอนจะส่งฟรีทุกอย่างแต่ว่าถ้าปลายทางจะมีบวกเพิ่มตามราคาของสินค้าค่ะ
ครับ อ๋อครับ มีหลายอย่างนะครับ แนะนำวันเดียวคงไม่จบนะครับเพราะว่ามีสินค้าอยู่ในลังเยอะแยะนะครับ ที่ยังไม่ได้ เปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ
ลูกน้อง
อ่าอันนี้จะเป็นการแพ็คของส่งให้กับลูกค้านะครับอันนี้เจ้าของ เจ้าของร้านเองนะครับเท่าแก่นะครับ นี่ครับ อ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นกระเป๋าและก็หมวกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอาหมวกสักใบหนึ่งมามาใส่นะครับ เอาอันนี้ดีกว่านะ นี่ นี่ครับหมวกครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ อ่าเห็นไหมครับ จะรอไหมเปล่าไม่รู้นะอันนี้คนถ่ายไม่หรอนะครับ คนถ่ายคลิปไม่รอ แต่ว่าหมวกรอนะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับอ่ามีกระเป๋าบ้างเป็นยี่ห้อดังๆนะครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะ อ่าเห็นไหมครับสินค้ามีหลายอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรครับกะ
อันนี้เป็นกระเป๋า two in one นะ เป็นกระเป๋าแล้วก็เก้าอี้ เวลาที่เราสะพายเดินไปจะไปตกปลา
อ๋อ ครับ
อ่าเราก็ตั้งแล้วก็นั่ง
อ๋อ มันสามารถเป็นทั้งกระเป๋าแล้วก็เป็นทั้งเก้าอี้ใช่ไหมครับ
ว้าว
ค่ะ ซื้อหนึ่งอย่างได้สองอย่าง
โอ้ three in one นะครับ แต่แต่ถ้า three in one นี่กาแฟนะครับ อ่า
อ่า
อันนี้กระเป๋า two in one
อ่าดู มาดูกระเป๋าข้างในนะคะ
ครับ
อ่ะข้างในนะคะจะเป็นอ่าวัสดุที่เก็บอุณหภูมินะคะสามารถใส่ของร้อนของเย็นได้เวลาที่เราเดินทางไปไกลๆค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับ อืม
ก็มีช่องใส่ขวดน้ำแล้วก็ใส่ของอุปกรณ์เล็กๆ
อ๋อนี่ครับ มีครบนะครับ เป็นทั้งกระเป๋าแล้วก็เก้าอี้นะครับ โอ้ ลายก็สวยนะครับ ลายฐานนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ราคาสามร้อยเก้าสิบนะคะ ส่วนถ้าคนที่มาซื้อที่ร้านจะมีส่วนลดได้ทุกชิ้นเลยนะคะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้เป็นเครื่องต้มกาแฟนะคะ
อ๋อ ครับ มันเป็นใช้ไฟฟ้าหรือว่าอะไรไงครับ
ใช้กับเตา
อ๋ออ๋อใช้เตาแก๊สแบบนี้ได้ใช่ไหมครับเหมือนกับ
อ่าเตา ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
เหมือนกับ
ครับ อ๋อมา
อ่า เราใส่ผงกาแฟตรงนี้แล้วก็ใส่น้ำด้านล่าง พอมันเดือดน้ำก็จะขึ้นด้านบนนี้ค่ะ
อ๋อมันจะ
แล้วก็จะเทใส่เลย
อืม ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้มีส่งฟรีว่ายังไงครับ
ส่งฟรีทุกอย่างส่งฟรี
อ๋อ ทุกอย่างในร้านนี้จะเป็นส่งฟรีใช่ไหมครับ โอ้โห
ค่ะ
นี่ครับ ทุกอย่างในร้านนี้จะส่งฟรีนะครับ แต่ว่า
แม่ค้าใจดี
ในค้าใจดีนะครับ อ่า นี่ นี่เถ้าแก่นะครับ เบบี้นะครับ นี่ครับร้าน SAJADA เบ SAJADA สุไครี มองหาเพื่อนร่วมกิจกรรมนึกถึงกระเป๋า SAJADA นะครับ อ่า
อ่ามาแนะนำกระเป๋า
อ่า อันนี้ก็จะเป็นร้าน SAJADA ช็อปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมนะครับ ช่อง Mang channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ